สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมส่งมอบรถนะครับ แต่เป็นรุ่นที่รอนานมากนะครับ C สอง สอง ศูนย์ D AMG นะครับ คันนี้ก็คือ ตอนนี้ไม่มีรถที่จะให้ลูกค้าจองนะครับ รถใหม่ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่นดีเซลที่เป็นชุดแต่ง AMG ครับ ตอนนี้ถ้าเป็นดีเซลก็จะมีเฉพาะอวันการ์ดนะครับ นี่ถ้า AMG ก็จะแบบภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ แต่ที่บอกว่าจองจองนานนี้ก็คือลูกค้าจองมาตั้งแต่เดือนธันวานะครับ เป็นคิวสุดท้ายนะครับ คิวสุดท้ายตอนนั้นที่รับจองนะครับ เดือนตอนนี้เดือนเจ็ดแล้วนะครับ รถเพิ่งมานะครับ นี่ก็จะสวยมากๆนะฮะ เป็นรถที่หลายๆคนยังถามหาอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่า ความรู้สึกลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการรอคอยรถคันนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณหมอนิดนึงนะครับ
ค่ะ
รถคันนี้เราใช้เวลาจองแป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
ข้ามปี
<laughs> ไม่นานไม่นาน
จองตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
วันนี้สองพันยี่สิบสาม แล้ว
อือหือ
เกินครึ่งปีแล้วด้วย ก็
ค่ะ
คุณหมอเห็นรถแล้วเป็นยังไงครับ
โอ้ยสวยมากค่ะสวยมากชอบมากเลยค่ะประทับใจมากค่ะ
ครับ ครับแล้วทีนี้ตั้งแต่เรารอรถมาเนาะ
อือหือ
เราก็มีเปลี่ยนใจไปดูอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ก็ไม่นะคะ <laughs> ก็รอได้ค่ะ
ก็รอได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็มีลูกค้าหลายคนเขาก็โทรมาหาคันนี้
อือหือค่ะ
ผมก็ยืนยันตลอดว่ามีลูกค้าแล้ว
อืมอืม
เพราะทุกคนก็จะแบบหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ
อืมค่ะค่ะ
และทีนี้ ผมขอถามเรื่องของการบริการนิดนึงครับ
อือหือค่ะ
ของของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะคุณอำนาจดูแลดีประทับใจมากค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค คือแล้วคุณหมอครับ ใช้งานรถคันนี้ก็คือใช้เอง
ใช่ค่ะใช้เองค่ะ
มีเดินทางต่างจังหวัดอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าซื้อเพราะว่าเดินทางต่างจังหวัดก็เลยอยากได้รถที่แบบแข็งแรงนิดนึงอืมค่ะ
ปลอดภัย ครับ ลูกค้าหลายๆคนก็ดูเรื่องดีไซน์ แล้วก็ถ้าเลือกซื้อเบนซ์ก็อาจจะเลือกด้วยความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลที่คุณหมอเลือกรุ่นนี้
ใช่
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็มารับรถ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมสไลด์ไปส่งที่บ้านให้ด้วย
ได้ครับผมสไลด์
ใช่
นะครับ
ไปส่งให้หน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีอะไรคุณหมอก็โทรหาผมเรื่องการใช้งานเนาะ
ได้ครับผม
ครับ
ค่ะได้เลย
ยังไง
<laughs> ค่ะ
ก็ขอให้รถคันนี้ก็ทำให้คุณหมอปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็หาเงินเยอะๆ
เพียง
จะได้มาซื้อเพิ่มอีก
<laughs> ค่ะเพียงเพียงสาธุค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับคุณอาขอบคุณครับสวัสดีครับผมนะครับผมได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น C สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นะครับ ก็รุ่นนี้ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ลูกค้าคุณหมอเนี่ยก็ รอมา ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ <laughs> ผ่านมา เจ็ด เดือนนะครับ ถึงได้รถนะครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับที่รอนะครับที่มั่นใจว่าอำนาจรับจองก็ต้องมีรถแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ